3 วิธีแก้ปัญหารักถาวรแม้คุณเคยพยายามจะทำมาแล้วทุกวิธีทางนะคะ แน่นอนค่ะว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์นะคะ แต่ว่าถ้าเราวางใจให้ถูกที่ที่ใดมีรักที่นั่นก็มีรักค่ะ แล้วก็มีความสุขได้นะคะ โดยการที่เรานั้นจะต้องมาปรับนะคะที่ตัวเราก่อนนะคะ บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมต้องปรับที่ตัวเราไม่ให้คนนู้นเป็นคนปรับไม่ให้คนนี้เป็นคนปรับนะคะ นั่นคือการแก้ไขปัญหาที่ยังไม่ถูกต้องนักนะคะ วิธีการแก้ไขปัญหาทุกอย่างในโลกไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักการเงินชีวิตนะคะ หรือว่าการมีอนาคตร่วมกันข้างหน้าเนี่ยมันแก้ไขปัญหาที่ต้องจบที่ใจเรา อย่าลืมนะคะ เกิดคนเดียวตายคนเดียวไม่ว่าเราจะรักกันมากแค่ไหนสุดท้ายไม่จากเป็นก็แตกตาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองมาฟังวิธีการคิดนะคะ ความรักที่จะแก้ปัญหาแบบถาวรนะทำให้คุณมีความรักค่ะ ถึงโสดก็มีความสุขนะมีแฟนก็มีความสุขอยู่กันมานานแล้วก็มีความสุขนะคะ ลองทำ3เทคนิคนี้ดูนะคะ1ค่ะโฟกัสความสุขค่ะ มีหลาย ๆ บ้านนะคะไม่รู้ว่าเป็นกันทุกบ้านหรือเปล่าแต่อาจารย์เปิ้ลเคยได้ยินประสบการณ์มาว่าคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยชอบเหมือนแบบว่าแก้แค้นกันน่ะประมาณว่าแบบแฟนสามีทำไม่ดีภรรยาทำไม่ดีก็จะพูดจะด่าจะเหน็บจะแนมบนโต๊ะกินข้าวทุกครั้งที่เจอกันทุกครั้งที่เจอหน้ากันก็จะพูดเหน็บแนมด่าทอกันเป็นระยะระยะประมาณว่าเอาความแค้นในอดีตที่ไม่พอใจเนี่ยมาว่าปัจจุบันทุกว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 ันแน่นอนพอเราทำอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยความรักมันล่มสลายค่ะมันเลยกลายเป็นว่าเราอยู่ด้วยกันด้วยความเกลียดชังเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณคิดว่าจะให้คนนี้อยู่ในชีวิตและอยากจะเป็นความรักที่ดีนะคะเป็นชีวิตที่ดีเนี่ยเราจะต้องหยุดเอาเรื่องในอดีตเนี่ยมาด่าทอว่ากันกับปัจจุบันและทำปัจจุบันเนี่ยให้เป็นปัจจุบันที่ดีที่สุดนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้โฟกัสเรื่องของความสุขเช่นเรามีความสุขไหมแล้วเราก็ทำให้เขามีความสุขด้วยถ้าเราทำให้เขามีความสุขแล้วเขาไม่ได้มีความสุขตามก็เรื่องของเขาแต่ยังไงซะเราก็ต้องมีความสุขโดยทั่วไปแล้วนะคะใครที่เป็นสารตั้งต้นแห่งความสุขเช่นเรามีความคิดบวกเรามีคำพูดบวกเรามีการกระทำที่ดีและเราเป็นคนที่มีความสุขเนี่ยเจ้าพลังออร่าของความสุขเนี่ยมันก็จะไปครอบและโน้มน้าวคนในครอบครัวเนี่ยให้มีความสุขตามค่ะไม่เชื่อลองทำดูนะคะแล้วคุณจะค้นพบว่าในบ้านเนี่ยมีรอยยิ้มเสียงหัวเราะกันมากขึ้นค่ะต่อมาข้อที่2ค่ะจินตนาการเชิงบวกค่ะเวลาที่เราไปจินตนาการเชิงลบถึงอดีตที่เขาผิดนัดเราทำไม่ดีไปแอบกู้เงินแล้วไม่บอกหรือว่าเรื่องที่ขัดใจดูถูกเราหรือว่ามีคำพูดที่แย่ก็กลับมาดูที่ตัวเราว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ถ้าเราไปต่อเราก็ต้องจินตนาการเชิงบวกถ้าเราจะพอแค่นี้เราก็แค่อย่าเลิกกันไปแยกย้ายกันไปไม่ต้องด่ากันไม่ต้องเกลียดกันนะคะทีนี้อยู่ในกรณีนี้วิธีการแก้ปัญหาอย่างถาวรนะคะเราก็มาดูว่าถ้าคุณต้องการให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นอย่างน้อยเราไม่ต้องหวานดูดดื่มก็คือเป็นความสัมพันธ์เชิงบวกคิดอ่านเรื่องทำมาหากินคิดอ่านเรื่องการท่องเที่ยวเจอหน้ากันแล้วก็ไม่ได้เกลียดกันสดชื่นนะคะเราก็จะต้องมาจินตนาการเชิงบวกถึงความรักโรแมนติกค่ะเช่นลองเอาภาพในอดีตขึ้นมาดูบ้างสิคะว่าตอนที่เราไปเที่ยวทะเลด้วยกันครั้งแรกประสบการณ์ในการกินปีใหม่ของเราการพาลูกไปเที่ยวนะหรือว่าประสบการณ์ที่อะไรที่ครั้งแรกๆเนี่ยเราก็มีโมเมนต์ดีๆด้วยกันน่าประทับใจมากแล้วก็น่าเหลือเชื่อมากเลยเพียงแค่เราเนี่ยดูภาพเก่าของคู่รักเราอะนะคะที่เราอาจจะไม่ได้หยิบมาดูนานแล้วเนี่ยมันทำให้ความสัมพันธ์คุณดีขึ้นมันทำให้เกิดการโน้มน้าวทางจิตวิทยาที่คุณจะกลับไปทำอะไรซ้ำๆอย่างที่เคยดู คุณดูจบปุ๊บเนี่ยคุณก็แกล้งเอาไปคุยกับเขาก็ได้ว่าเฮ้ยนี่คุณดูสิจำได้ไหมครั้งนั้นที่เราไปเที่ยวทะเลกันจำได้ไหมนี่ลูกคนแรกจำได้ไหมเหตุการณ์ที่เราแบบไปเดินป่ากันแล้วรองเท้าหลุดอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าเชื่อเลยนะคะพอเราเอาเรื่องเก่าๆที่เป็นเรื่องทัศนคติเชิงบวกจินตนาการเชิงบวกมาคุยกันเนี่ยมันจะทำให้คู่รักเนี่ย เผลอตกหลุมรักกันอีกครั้งโดยที่ไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการที่จะรักษาความรักไว้และทำให้เป็นการแก้ปัญหาถาวรนะคะฝึกจินตนาการเชิงบวกด้านดีเกี่ยวกับความรักค่ะแล้วก็เอาภาพเอาโมเมนต์เก่าๆนะคะขึ้นมาคุยกันบ้างแหละแต่ว่าคุยเนียนๆนะไม่ใช่ตั้งหน้าตั้งตาเอาแฟ้มมากางเธอดูซิอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะทำให้มันเป็นธรรมชาติทำให้มันรู้สึกแบบมีความสุขนะคะสุดท้ายข้อ3ค่ะจบที่ใจเราค่ะทันทีที่เราให้อภัยคนรักปัญหาทุกอย่างจะจบความเครือบแคลงสงสัยจะไม่มีความรู้สึกไม่ดีจะไม่มีบางคนบอกว่ามันเจ้าชู้มาก ทนได้ไหมล่ะ อยู่ได้ไหมล่ะถ้าอยู่ไม่ได้ก็แยกย้ายกันไปแต่ถ้าจะอยู่เราก็ต้องอยู่อย่างเชื่อใจหลับหูหลับตาเชื่อไปว่ามันต้องดีขึ้นน่ะมันดีขึ้นอยู่แล้วให้ความทุกข์ความลังเลสงสัยความรู้สึกไม่ดีให้จบยุติที่ใจเราดับทุกข์ที่ใจเราให้ใจเรามีความสุขโดยที่ไม่ต้องให้คนนู้นคนนี้มาทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้ถูกใจเราแล้วเราถึงค่อยมีความสุขปัญหาทุกอย่างในชีวิตนะคะจบที่ใจเราอย่าคิดจะไปทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ทำอย่างนี้เราจะได้รู้สึกดีให้เขาทำอย่างนี้จะรู้สึกดีแสดงว่าคุณเนี่ยหวังพึ่งพาความสุขข้างนอกแปลว่าคุณเนี่ยหวังพึ่งพาความสุขผิดที่และคุณจะกลายเป็นคนที่มีความทุกข์เพราะว่าคุณเข้าไป control อะไรบางอย่างไม่ได้สิ่งที่ทำให้ใจเรามีความสุขคนรักมีความสุขคือปัญหาทุกอย่างจบที่ใจเรามีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะแล้วก็ปัญหาก็จะผ่านไปอย่างสบายทีเดียวค่ะยังไงใครชอบแชร์แท็กเพื่อนกดติดตามเพจอาจารย์เปิ้ลปทิตานะคะแล้วลองเอาเรื่องราวเหล่านี้ไปใช้ดูอย่าลืมนะคะคิดเชิงบวกรักแท้มีจริงคุณมีคนรักที่แสนดีและอบอุ่นเรียบร้อยแล้วอาจารย์เปิ้ลอวยพรขอให้ทุกคนโชคดีเรื่องความรักค่ะ